พี่ พี่จะบอกว่า อะไรนะครับ
พี่จะบอกว่า พี่ไม่สามารถเลี้ยงดูพวกเราได้แล้วนะ ต่อแต่นี้ไปฝากน้องด้วยนะฮิปโป แล้วอาเนียจะกินอะไรอ่ะ พี่ฝากน้องๆแทนพี่ด้วยนะ ลาก่อน
พี่ครับอย่าเพิ่งไป
พี่คะ แล้วเราจะอยู่กันได้ไหม
ไม่ต้องห่วงนะพี่จะดูแลพวกเราเอง
เด็กพวกนั้นน่าสงสารจังเลยนะ ที่รักสงสารผมก่อนเถอะขาผมเจ็บรีบพาผมไปโรงพยาบาลเร็ว พี่จ๋าพี่ชายจะทำอะไรนะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ้าวไม่เจอกันตั้งนานสบายดีหรอตั้งแต่เลิกกันไปอ่ะ ก็ได้ข่าวมาว่านายไม่ค่อยมีข้าวจะกินเลยใช่ปะ เฮ้ยโชคดีนะที่ฉันเลิกกับนายก่อนน่ะ
ขอโทษนะ แต่วันนี้ฉันขอข้าวเธอได้ไหม
นายพูดว่าอะไรนะจะบ้าหรือไงมาขอข้าวแฟนเก่าเนี่ยนะ
เธอดูสิ เธอไม่สงสารน้องๆฉันหรอ พวกเราไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
นี่มันก็เกินไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ไปทำงานเล่า
ฉันสมัครแล้วแต่เงินเดือนมันยังไม่ออกเข้าใจไหม
ฉันจะต้องช่วยพี่ฉัน สวัสดีค่ะ เอ่อ กล่องที่คุณใส่อยู่ฉันขอได้ไหมคะ อะไรกันเนี่ย
ขอโทษนะครับเฮ้ยอย่าไปรบกวนลุงเขาเลย
ถ้าเธอถอดได้ฉันยกให้เธอเลยเอาไปสิถอดให้ออกก่อนเถอะ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าหนูถอดกล่องที่อยู่บนตัวคุณได้คุณจะยกกล่องนี้ให้หนูใช่ปะคะ
ใช่ฉันถอดมาเป็นชาติแล้วถอดไม่ออกสักทีเนี่ย บอกไว้เลยว่ารองเท้าที่อยู่ในกล่องนี้เนี่ยหลายตังค์เลยนะจะบอกให้
ถ้าอย่างนั้นมานี่เลยค่ะคุณลุงเดี๋ยวหนูจะช่วยถอดกล่องนี้ออกจากตัวคุณลุงเอง
เฮ้ย midori กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ต้องห่วงนะคะพี่วันนี้เราต้องมีข้าวกิน
ว่าแต่หนูจะถอดยังไงเหรอ
คุณลุงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะจัดการชำแหละกล่องออกจากตัวคุณลุงเองค่ะ
เอ้ยใช้คำว่าชำแหละเลยเหรอ
ไม่เจ็บหรอกค่ะลุง ว่าแต่ลุงไปทำยังไงคะเนี่ยกล่องมันถึงได้อยู่บนตัวลุงแบบเนี้ย
midori เชื่อพี่อย่าทำอะไรแบบนี้เลยนะ
แต่พี่คะ มันเป็นวิธีเดียวที่เราจะได้เงินแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่อยๆชำแหละเถอะค่ะ
พี่ว่าใช้คำว่าแงะดีกว่านะ เออ
พี่เริ่มก่อนเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะ เออ จะเริ่มตรงไหนดีล่ะเนี่ย
เอาเลยหนูถอดออกเลย
ทุกคน
หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าขยับ
ตายแล้วตำรวจมา
เอ้ยเพื่อนนายเข้าใจผิดแล้ว
ยกมือขึ้น
เดี๋ยวนี้เลย พวกเธอทำบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยหัวมันจะปวด
ยกมือขึ้น แล้วก็ไปที่รถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิคะคุณตำรวจเข้าใจอะไรผิดแล้วหรือเปล่า
มานี่เลยมานี่เลยเจ้าพวกคนจนพวกนี้เนี่ยทำร้ายเพื่อนฉัน
แล้วนี่คุณลุงไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
คุณลุงคนนั้นหายไปแล้วอ่ะ
หรือว่าเขาจะเป็นพผี
แป๊บหนึ่งนะรถมันไม่พอเอ้ย
นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย แล้วนี่อะไรจับหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับคุณป้าตำรวจจับมันไปให้หมดเลยพวกมันน่ะทำร้ายเพื่อนเรา โอเคงั้นเดี๋ยวไปสอบปากคำที่โรงพักกันให้หมดเลยนะขึ้นรถ
พี่คะ
ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปอธิบายที่โรงพักก็ได้ ว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเราก็แค่จะช่วยคุณลุงคนนั้น
แต่ว่า
อย่ากระโดดลงมานะเข้าใจไหมเกาะให้มันแน่นๆเดี๋ยวฉันจะขับรถแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ยป้าแย่แล้วป้าครับป้า ผมแค่จะมาขวางแล้วก็อธิบายให้ทุกคนฟังแต่ว่า
นั่นมันคุณลุงกล่องคนนั้นนี่นา
midori ยกมือขึ้นก่อน
แต่ว่า ตายแล้ว
รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันจะพาคุณป้าคนนี้ไปหาหมอก่อนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะเด็กๆ
ค่ะ
จำได้ไหมที่พี่เคยบอกว่า ถ้าเราทำความดียังไงเราก็รอดอะ ความดีจะคุ้มครองเราตลอด ความดีจะทำให้เราปลอดภัย และความดีจะทำให้เรา
มีข้าวกิน ตายแล้วน่าสงสารจังแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี ดูสิเป็นพี่ชายที่ดีจังเลยค่ะเอาไปเลยสามร้อยบาทเอาไปซื้อข้าวให้น้องกินนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่คะนี่เรากลายเป็นขอทานแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ซะหน่อย เราแค่มานั่งตรงที่ที่มันมีถังเออ
แล้วเราจะนั่งต่อไปดีไหมคะเนี่ย นั่งต่ออีกหน่อยเถอะฉันเมื่อย ว้ายน่าสงสารจังเลย ดูสิต้องเลี้ยงน้องตั้งสามคน ดูเหมือนจะยังไม่ได้กินอะไร เอาไปยี่สิบนะจ๊ะไปกินข้าวว้าวน่าสงสารจัง เอาไปสามพันนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่มันจะมากเกินไปแล้วนี่พวกนายยังนั่งตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
อุ๊ยน่าสงสารจังเลยอะ ฉันให้หมดตัวเลยเอาไปซื้อบ้านซื้อรถนะจ๊ะแล้วก็ดูน้องดีๆนะ
เออ ขอขอขอบคุณครับ
ดูสิเป็นพี่ชายที่ดีจังเลยนะฉันสนับสนุนถ้าไม่มีเงินก็มาหาฉันได้เสมอนะจ๊ะ
เออต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมขอตัวไปเลี้ยงดูน้องๆก่อนนะครับ เงินพวกนี้ขอบคุณมากนะครับไว้มีโอกาสเมื่อไหร่ผมจะรีบเอามาใช้คืน
ไม่ต้องคืนหรอกจ้า
ดูสิตอนนี้พี่มีเงินเลี้ยงพวกเราแล้วนะ
เอ้ยดีจังเลยค่ะพี่ ในที่สุดพวกเราก็มีบ้านสักที หนูรักพี่นะคะ
พอรวยแล้วเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ
พี่คะมีคนมา เอ๊ะนั่นมันคนที่เขาเอาเงินมาให้เรานี่นาให้ฉันเข้าไปอยู่ด้วยสิบ้านหลังนี้มันก็มีเงินฉันนะ
ไปเถอะน้องๆทุกคนได้เวลากินของว่างแล้ว
พี่คะอะไรกันคะเนี่ย